มีชายชรายากจนคนหนึ่งกำลังขี่จักรยานกลับบ้านด้วยอาการเหนื่อยล้า ระหว่างทางเขาเผลอขี่ไปชนรถเบนซ์ที่จอดอยู่ข้างทางโดยไม่ได้ตั้งใจ เจ้าของรถเบนซ์เดินเข้ามาอย่างโกรธจัดพร้อมตะโกนว่า คุณทำอะไรลงไป ชายชราจึงรีบขอโทษทันทีพร้อมพูดว่า ฉันจะหาเงินมาจ่ายให้คุณให้ได้ฉันสัญญา จากนั้นเจ้าของรถเบนซ์ก็เดินไปหยิบไม้เบสบอลออกมาด้วยท่าทางเดือดดาล อย่าทำร้ายฉันเลยนะ ฉันมีเงินแค่5 บาท แล้วก็ทิ้งกระเป๋าสตางค์ด้วยความกลัว แต่แล้วชายคนนั้นกลับใช้ไม้เบสบอลทุบรถตัวเองจนพังยิ่งกว่าเดิม ไม่ต้องกลัวครับ มันก็แค่รถผมไม่สนใจหรอก จากนั้นเขาก็หยิบกระเป๋าสตางค์ของชายชราขึ้นมา และเมื่อเปิดดูน้ำตาก็ไหลลงมาข้างในมีรูปเด็กชายคนหนึ่ง เป็นรูปของเขาเองในวัยเด็ก คุณคือพ่อของผมที่ผมตามหามานาน เขาพูดเบาๆด้วยความตกใจ ขอโทษนะลูก ที่พ่อทำธุรกิจที่บ้านล้มเหลวจนแม่ต้องหอบลูกหนีพ่อไป ตอนนั้นพ่อไม่รู้จ้องทำยังไง แต่พ่อเชื่อเสมอว่าเราจะได้เจอกันอีก ฝากกดติดตามช่องเล่าทุกเรื่องด้วยนะคะ